เราไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีนะคะ ได้มีการแข่งขันเรือยอกองและเรือกอเละค่ะ เป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่น ต้านภัยยาเสพติด และก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของดีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันเรือยอกองและก็เรือกอและค่ะ เป็นการสืบสานประเพณีต้านภัยยาเสพติด และส่งเสริมการท่องเที่ยวอบต.ปาเซยะวอค่ะอำเภอสายบุรีครั้งที่ สิบสี่ ณ คลองบ้านบนหมู่ที่ สอง ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะเซยะวอค่ะ นายอำเภอสายบุรี ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะคะ ในปีนี้ค่ะ ก็มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ทีม เป็นเรือกลาง สามสิบแปด ทีม และเรือต่อเอง สิบสาม ทีมค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการของอบต.ปะเซยะวอนะคะ ก็ได้มีการจัดการแข่งขันเรือยอกองและเรือกอเละเป็นการสืบสานประเพณีต้านภัยยาเสพติดส่งเสริมการท่องเที่ยว อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้รู้จักและสืบทอด รวมไปถึงเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แล้วก็ส่งเสริมความสัมพันธ์ ความรักความสามัคคีระหว่างเยาวชน และพี่น้องประชาชนให้ใช้เวลาว่างโดยเน้นในเรื่องของการเล่นกีฬาและก็สร้างความสัมพันธ์อันดีในชุมชนค่ะ